ตอนที่10สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ น้ำทิพย์ยิ้มมุมปากมองคนตรงหน้าตั้งแต่หัวจรดเท้า วันนี้เธอไม่จำเป็นต้องกลัวใคร พอได้พาบอดี้การ์ดส่วนตัวมาด้วย ชายร่างยักษ์ที่ยืนขนาบข้าง ทำให้พิชญาภัคหวาดหวั่นใจไม่น้อย แต่เธอก็ไม่ได้แสดงท่าทีออกมาให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ มีธุระอะไร เจ้าของไร่เอ่ยถามน้ำเสียงแข็งกระด้าง บ่งบอกให้รู้ว่าเธอไม่ต้อนรับ ตายจริง ลืมไปเลย มัวชวนคุยเพลิน ไร่ของเธอก็ดูร่มรื่นดีนะ น้ำทิพย์ยิ้มเยาะ ยิ่งเห็นดวงตาที่แดงช้ำเหมือนเพิ่งผ่านการร้องไห้มาก็ยิ่งได้ใจ นี่ ดูภาพที่ฉันส่งให้ครบแล้วใช่ไหม คนถูกถามกำมือแน่น ออกไปจากไร่ของฉัน เธอชี้นิ้วไล่ผู้มาเยือน ฉันไปแน่ แค่ฉันจะมาบอกกับเธอว่า เมื่อคืนฉันกับปุณเราสนุกกันมาก และเขาก็ยังบอกอีกนะ ว่านอนกับเธอมันจืดชืดสิ้นดี พิชญาภัคลอบกลืนน้ำลาย มองสบตาคนสบประมาทอย่างไม่เกรงกลัว ขอบใจนะที่เธอเข้ามาในชีวิตของเขา ทำให้เขารู้ว่าขาดฉันไม่ได้ น้ำทิพย์ได้ทีตีไข่ใส่สีเพื่อเอาปุณณวิทย์กลับมาให้ได้ ถ้ามันดีขนาดนั้น คุณจะดันด้นมาหาฉันถึงที่นี่เชียวหรอ พิชญาภัคยกยิ้มที่มุมปากอย่างรู้ทัน เพราะถ้าฉันเป็นผู้ชาย และเขาเลือกแล้ว ฉันจะนั่งสวยๆอยู่ที่บ้าน ให้ผู้ชายวิ่งพล่านจัดการ ไม่ใช่ออกมาวิ่งไล่กัดคนนั้นทีคนนี้ทีแบบนี้ นี่เธอ คนถูกรู้ทันแสดงสีหน้าไม่พอใจ จนพิชญาภัคคิดว่าสิ่งที่เธอคิดไว้คงไม่ผิดไป อย่าเอาลูกไม้ตื้นๆมาใช้กับฉัน เพราะถ้าหากพี่ปุณเขาเลือกเธอจริงๆ เขาคงไม่ตกมาถึงฉันหรอกนะ แล้วอีกอย่าง ภาพที่เธอส่งมาให้ ฉันดูหมดแล้ว ไม่เห็นว่าจะมีภาพไหนที่พี่ปุณเต็มใจถ่ายสักภาพ เหมือนเธอกำลังปลอบใจตัวเอง เธอสิที่กำลังปลอบใจตัวเอง ฉันว่าเธอกลับไปเถอะ ถึงแม้ว่าฉันกับพี่ปุณจะต้องหย่ากัน ก็ขอให้รู้ไว้ว่าไม่ใช่เพราะเธอ ผู้หญิงอย่างเธอไม่ได้มีค่ามากมายขนาดนั้น ก็แค่ขยะที่ผู้ชายไม่เอา แต่ก็ยังหน้าด้านวิ่งไล่ตาม ยอมทำทุกอย่างไม่ต้องขายศักดิ์ศรีของตัวเอง อีพริกเน่า อีทุเรศ น้ำทิพย์เต้นเป็นเจ้าข้าวเลยทีเดียว เพราะไม่คิดว่าจะถูกผู้หญิงบ้านนอกว่าให้เจ็บแสบได้ขนาดนี้ อยากลองดีกับฉันหรอ น้ำทิพย์ง้างมือมาจะตบให้สาแก่ใจ ก็เอาสิ เธอคงเป็นพวกซาดิสชอบความรุนแรง จริงๆฉันก็ไม่ชอบเท่าไหร่ แต่กับเธอฉันก็ไม่ติดนะ ได้เสมอ พิชญาภัคเองก็ไม่ลดละ เธอตั้งท่าพร้อมรับและรุกเช่นกัน จับมันไว้ เมื่อเห็นว่าตัวต่อตัวต้องแพ้แน่นอน น้ำทิพย์ที่มีความคิดสกปรกอยู่แล้ว จึงให้ลูกน้องที่มาด้วยจับพิชญาภัคเอาไว้ นี่ปล่อยฉันนะ อย่าเล่นสกปรกสิถ้าแน่จริง ก็แล้วทำไมฉันต้องเล่นวิธีสะอาดด้วยล่ะ น้ำทิพย์ยิ้มเยาะ อย่างเธอต้องเจอนี่ แล้วคนพูดก็ตบเข้าที่ใบหน้าหวานเต็มแรงจนพิชญาภัคหน้าหัน เป็นไง เจ็บไหม แต่มันเจ็บไม่ได้ครึ่งหนึ่งที่เธอทำกับฉันหรอก คนพูดไม่พูดเปล่า แต่ตบหน้าคนไร้ทางสู้อีกข้างเต็มแรงไม่แพ้กัน เป็นยังไงล่ะ น้ำทิพย์กัดฟันถามอย่างสะใจ พิชญาภัคที่ถูกจับไว้ดิ้นรนใช้เท้าเตะเข้าที่ท้องของน้ำทิพย์เต็มแรง จนล้มลงไปนั่งกุมท้อง อีบ้า น้ำทิพย์ตวาดแหว จิกสายตามองลูกน้องหุ่นล่ำอย่างคาดโทษ พวกแกจับมันยังไงกัน ดูสิเนี่ย ฉันเจ็บไปหมดแล้ว ขอโทษครับคุณน้ำ พิชญาภัคอาศัยจังหวะที่มันคุยกับเจ้านาย พยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากการเกาะกุม แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้น ก่อนเธอจะนึกขึ้นได้ว่าที่นี่คือบ้านของเธอ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หญิงสาวแหกปากร้องขอความช่วยเหลือเต็มแรง จนน้ำทิพย์และคนของเธอเริ่มตกใจกลัวลนลาน ปิดปากมันสิ กระนั้นฤทธิ์ของพิชญาภัคก็ยังไม่หมด เมื่อหญิงสาวกัดมือใหญ่แล้วเหยียบเท้าของร่างยักษ์จนหลุดจากการเกาะกุมได้สำเร็จ น้ำทิพย์ที่ค่อยอาการทุเลาเห็นท่าไม่ดี จึงวิ่งตามหญิงสาวไป เมื่อตามทันก็กระชากผมของคนวิ่งนำเต็มแรง หยุดเดี๋ยวนี้นะนางพลิก ทั้งคู่ตบตีกันอุตลุดอยู่ข้างบ่อปลาซีเมนต์ที่พลึกขุดไว้สำหรับเลี้ยงปลาให้คนงานนำไปปรุงเป็นอาหาร แล้วช่วงชุลมุนที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อพิชญาภัคพลาดท่าอยู่ติดกับขอบบ่อ พลิก ปุณณวิทย์ที่กำลังตามหาภรรยาวิ่งมายังที่เกิดเหตุ เขาใจคอไม่ดีเมื่อเห็นร่างบางค่อยๆตกลงไปในน้ำพร้อมกับน้ำทิพย์คู่กรณี พลิก ปุณณวิทย์ไม่ลังเลสักนิด เขาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชายหนุ่มวิ่งกระโดดลงไปในบ่อ ทั้งที่รู้ว่าตัวเองกลัวน้ำและว่ายน้ำไม่เป็น สามคนที่ตกลงไปในบ่อ มีเพียงน้ำทิพย์คนเดียวเท่านั้นที่ว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้เอง คนงานที่อยู่บริเวณนั้นเห็นท่าไม่ดีจึงกระโดดลงไปช่วยคนทั้งสองที่เหลือ พิชญาภัคถูกนำขึ้นมาเป็นคนที่สอง หญิงสาวรู้สึกตัวทุกอย่าง และนั่งเกาะขอบบ่อไม่ไปไหนเพราะรู้ว่าปุณณวิทย์อยู่ในน้ำ น้ำตาเธอไหลอาบแก้มเป็นกังวลและหวาดกลัว ในขณะที่น้ำทิพย์และพวกกำลังจะหนีกลับ พลึกและลูกน้องอีกกลุ่มหนึ่งที่กลับมาทัน จึงต้องรีบกันตัวไว้ไม่ให้กลับ ไม่กี่นาทีต่อมาก็มีเสียงเฮ เมื่อหาร่างของปุณณวิทย์พบ ทุกคนช่วยกันพยุงร่างที่หมดสติขึ้นมาบนฝั่ง พิชญาภัคถลาเข้าไปกอดร่างเขาไว้แน่น พี่ปุณ พี่ปุณคะ คนงานผายปอดและปั๊มหัวใจให้ชายหนุ่ม ไม่นานนักเขาก็สำลักน้ำแล้วค่อยๆลืมตา ทำเอาทุกคนโล่งอกกันไปตามๆกัน พี่ปุณ เสียงร้องไห้ข้างๆกายทำให้เขายกมือขึ้นลูบศีรษะของเธอเบาๆ พลิก พี่ไม่ได้นอกใจพลิก พี่ไม่คิดจะนอกใจพลิก น้ำตาของพิชญาภัคไหลไม่ขาดสาย พลิกเชื่อพี่ปุณค่ะ พลิกเชื่อ เธอจับมือเขามาแนบแก้มตัวเอง จบเรื่องร้ายๆ เราไปหัดเรียนว่ายน้ำกันไหม รู้สึกว่าช่วงนี้พริกจะไม่ถูกกับน้ำสักเท่าไหร่เลยนะ หญิงสาวยิ้มรับข้อเสนอทั้งน้ำตา ทั้งคู่หัวเราะให้กันราวกับไม่ได้เจอเรื่องร้ายมาก่อน เอารถออก พาคุณปุณกับคุณพริกไปหาหมอก่อน พลึกออกคำสั่งทันที ไม่นานนักปิยะอรและปณทัศน์ที่รีบมาจากกรุงเทพก็ตามมาที่โรงพยาบาล และโล่งใจที่ทั้งคู่ปลอดภัยดี ปิยะอรเข้ามาเยี่ยมทั้งสองที่ห้องพักฟื้น เมื่อเห็นว่าหลานทั้งสองปลอดภัยดีไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วง จึงชวนหลานชายคนโตไปจัดการกับตัวต้นเหตุในเรื่องนี้ ถ้าพิชญาภัคหรือปุณณวิชญ์เป็นอะไรไป เชื่อได้เลยว่าคนที่ก่อเรื่องไม่มีวันได้มีชีวิตอยู่เป็นสุขแน่ น้ำทิพย์ถูกควบคุมตัวมาที่โรงพัก แน่นอนว่าบิดาของเธอถึงกับนั่งไม่ติด นำทรัพย์สินมาประกันบุตรสาวและลูกน้องออกไป แต่กระนั้นข่าวของเธอก็ดังกระฉ่อนไปทั่วโซเชียล อีกทั้งปณทัศน์ยังให้เพื่อนสนิทไปขอกล้องวงจรปิดที่ผับในคืนนั้นและที่คอนโด ภาพปรากฏแน่ชัดว่าน้องชายของเขาเมาจนไม่ได้สติ เท่านั้นก็สนุกพอให้ชาวโซเชียลขุดคุยเรื่องราวในอดีตต่ออย่างไม่รู้จบ ดูนี่สิคะพี่ปุณ พิชญาภัคยื่นโทรศัพท์ให้ปุณณวิชญ์ดู ฝีมือป้าออนคนดีของพริกนั่นแหละ เขาพูดกลัวหัวเราะขณะหยิบผลไม้เข้าปาก พริกไม่ได้ให้อ่านข่าวของคุณน้ำสักหน่อย คนพูดหน้างำงอ อ้าว แล้วให้พี่ดูอะไรหรอ ก็ดูรูปพริกสิคะ เล็กนิดเดียวเมื่อเทียบกับรูปของผู้หญิงคนนั้น ชายได้ที่ไหนกัน สีหน้าของภรรยาจริงจังมาก จนเขาขยับมานั่งลงข้างๆเธอ เขาวางปลายคางลงบนไหล่มนอย่างผ่อนคลาย ไหน ขอพี่ดูซิ เขาตั้งใจอ่านรายละเอียดในข่าว ลงข่าวว่าเราแต่งงานกันแล้วด้วย ไม่ดีหรอคะ หรือพี่ปุณจะหวงความโสด คนหาเรื่องหน้างอกว่าเดิมอีก ก็ใครกันแต่งงานกับพี่ทั้งทีขอจัดงานเล็กๆ เชิญแขกไม่ถึง10คนด้วยซ้ำ ใครกันที่ควรน้อยใจ กลายเป็นคดีพลิกเมื่อสามีเผยความรู้สึก ที่ครั้งหนึ่งเคยน้อยใจในตัวภรรยาสาว ก็พริกกลัวเปลืองเงินคุณป้านี่คะ พี่ปุณก็ทราบว่าคุณพ่อเป็นหนี้คุณป้าเยอะแยะไปหมด อีกอย่าง ถ้าเกิดพี่ปุณหย่ากับพริก พริกก็คงกลายเป็นม่ายขายไม่ออก ขืนประกาศให้เขารู้กันทั่วแบบนั้น นี่ไม่รู้จริงๆหรอ ว่าแต่งงานกับพี่ ชีวิตของพริกก็จบแล้ว ไอ้ที่จะหย่าแล้วไปหว่านเสน่ห์ให้ผู้ชายคนอื่นน่ะ เลิกคิดไปได้เลย พี่ปุณหึงพริกเหรอคะ คนถามแค่พูดขำๆ ใช่ แต่คนตอบกลับจริงจัง และทำให้เธอชะงักไป เพราะเธอไม่ได้เตรียมใจว่าจะสำคัญกับเขาขนาดนั้น ไม่พูดเล่นด้วยแล้วค่ะ พี่ไม่ได้พูดเล่น พี่พูดจริงๆ พี่รักมากหึงมากรู้ไหม พี่ปุณน่ะ คนฟังเริ่มไม่แน่ใจว่าโดนอำไหม ไม่เชื่อหรอ หญิงสาวพยักหน้ายอมรับ ชายหนุ่มฉีกยิ้มกว้าง พี่รักพริกนะ รักมานานแล้วด้วย คนได้ฟังถึงกับหัวใจพองโต เธอจะเชื่อเขาได้ใช่ไหม ดวงตาคู่สวยจ้องลึกลงในม่านตาดำขลับ เธอได้เห็นความจริงจังและหนักแน่นในแววตาคู่นั้น ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะคะ ตั้งแต่เป็นเด็กหญิงพริกตัวแสบนั่นแหละ ตอนนั้นพริกเพิ่งจะ7 ขวบเองนะคะ แล้วไม่เคยได้ยินหรอว่ารักตั้งแต่เด็ก พิชญาภัคจับมือใหญ่มาแนบแก้มตัวเอง ขอบคุณนะคะสำหรับจักรยานคันนั้น ทำไมไม่บอกพริกตามตรงล่ะคะว่าซื้อให้พริก ปุณณวิทย์ตัวแข็งขึ้นมาทันที ก็เขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเธอ แล้วหญิงสาวรู้มาจากไหนกัน คุณป้าเล่าให้พริกฟังหมดแล้วค่ะ รวมถึงเรื่องปากกาที่พี่คนนั้นซื้อให้พี่ปุณด้วย ชายหนุ่มพลิกฝ่ามือมาจับมือของเธอไว้แทน พี่เสียใจ พี่ไม่เคยมีความสุขสักครั้ง ที่เลือกจะยืนมองดูพริกที่ขอบสระ น้ำเสียงเขาสั่นเล็กน้อย พี่ปุณคะ หญิงสาวเป็นฝ่ายยกนิ้วแตะที่ริมฝีปากสีเข้มเป็นการห้าม พริกขอโทษค่ะ คุณป้าเล่าให้พริกฟังแล้ว พริกงี่เง่าเอง พริกไม่ได้เรื่องเลยค่ะ พี่ปุณอย่าโทษตัวเองอีกเลยนะคะ แล้วคนพูดก็โน้มกายกอดเขา ลูบแผ่นหลังแข็งแกร่งนั้นด้วยมือเล็ก แต่มันก็ยิ่งใหญ่พอที่จะทำให้เขาอบอุ่นใจ ขอบคุณนะพริก ขอบคุณมากที่เข้าใจพี่ พริกรักพี่ปุณนะคะ เธอประกาศความรู้สึกที่มีต่อเขาให้รับรู้โดยไม่เขินอาย ทั้งสองกอดกันราวกับจะหลอมรวมเป็นคนเดียวกัน ปุณณวิทย์ผละออกเล็กน้อยเพื่อเช็ดน้ำตาที่คลอเบ้าให้เธอ ส่วนพิชญาภัคก็จูบซับที่หน้าผากเขา ไล่มาที่จมูกคมสัน และโหนกแก้มทั้งสองข้าง ก่อนจะมองนิ่งที่ริมฝีปาก แล้วค่อยๆบรรจงจูบเขาอย่างแผ่วเบา ชายหนุ่มโอบกอดเอวบางไว้แนบชิดกาย ก่อนกระซิบเบาๆเมื่อเธอถอนจูบ ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ เตรียมตัวไว้ได้เลย พี่จัดหนัก3 วัน 3 คืนแน่นอน คนได้ยินถึงกับเขินอายหน้าแดง พี่ปุณน่ะ เธอทุบกำปั้นน้อยๆลงบนแผงอกรัวๆ แต่ก็ถูกมือหนารวบไว้ พร้อมกับบรรจงจูบมือเล็กอย่างไม่ถือโทษ น้ำตาลที่ว่าหวานแล้ว หรือจะสู้ความรักแสนหวานของเขาและเธอ ไม่ว่าอุปสรรคในภายภาคหน้าจะหนักหนาเพียงใด เขามั่นใจว่าจะจับมือเธอก้าวข้ามมันไปได้อย่างง่ายดาย ขอแค่มีกันและกันแบบนี้ตลอดไป ชีวิตก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เสียงเกลียวคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งน่าฟังจับใจ ทั้งที่ก่อนหน้ามันแทบไม่มีความหมายสำหรับเขาเลย ปุณณวิชญ์ก็มองภรรยาที่กำลังทอดสายตาออกไปยังชายหาด ที่ทอดยาวละลายด้วยฟองคลื่นฟูฟ่องตลอดแนว เขารู้ในวินาทีนี้เองว่าสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดของความรัก คือการอยู่กับสิ่งธรรมดาธรรมดา แต่มันกลับพิเศษในความรู้สึก อันที่จริงมันคงขึ้นอยู่กับว่า เราอยู่กับใครต่างหาก เหนื่อยหรือยัง เขาก้มลงกระซิบชิดริมหูภรรยา และขบเม้มเบาๆแกล้งพิชญาภัคจนอายหน้าแดง พี่ปุณน่ะ พริกไม่ไหวแล้วนะคะ หลายคืนมานี้พริกได้นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง หญิงสาวแย้งพลางมองสามีตาเขียว ปากก็บอกไม่ไหว แต่ร่างกายของเธอกลับตอบสนอง ยิ่งได้สบสายตาเจ้าเล่ห์ของเขา เธอก็ยิ่งทั้งโกรธทั้งอาย กำปั้นน้อยๆทุบลงที่ต้นแขนของเขาเบาๆ ทำร้ายพี่อีกแล้วนะ พี่บอกแล้วใช่ไหม ทำร้ายพี่น่ะได้ แต่ก็ต้องยอมรับได้เวลาถูกพี่เอาคืน คนตั้งท่าจะทุบอีกสักทีเป็นอันต้องหยุดชะงัก พี่ปุณน่ะเจ้าเล่ห์นัก หญิงสาวบ่นกระปอดกระแปดหน้างอง้ำจนสามีฉีกยิ้มกว้าง รักหรอกจึงหยอกเล่น คำนี้เชยมากเลยค่ะ มันคงดังเมื่อ10 ปีที่แล้วกระมัง ก็พี่หลงรักผู้หญิงคนนี้มามากกว่า10 ปีแล้วนี่ ก็ไม่แปลกที่จะใช้คำเชยนี่นา พิชญาภัคเงยหน้าขึ้นสบตากับสามี เธอเม้มริมฝีปากเข้าหากันแน่น ดวงตาจดจ่ออยู่ที่เขา คล้ายจะตั้งคำถามแต่ก็เปลี่ยนใจ ไม่เชื่อพี่หรอ เชื่อสิคะ เธอตอบอย่างเขินอาย ทำไมเชื่อคนง่ายจัง ไม่คิดว่าพี่จะหลอกบ้างหรอ รู้ว่าหลอกแต่เต็มใจให้หลอกค่ะ หญิงสาวหัวเราะร่วน เล่นมุกเองก็ขำตัวเอง ทำไมน่ารักอย่างนี้ กลับห้องกันเถอะ เขาแยกเขี้ยวใส่เธอทำตาวาววับเป็นหนุ่มกลัดมัน จนหญิงสาวหยิกเข้าให้หนึ่งที พี่ปุณน่ะ หื่นใหญ่แล้วนะคะ ทำไม ไม่ได้หรอ หาตัวช่วยให้ไหม ได้ผลเมื่อภรรยาหันมามองเขาตาเขียว ทำไมคะ จะกลับไปใช้บริการคุณน้ำหรอคะ เอาแล้วไง น้ำเสียงแข็งกระด้างและดวงตาที่มองอย่างเอาเรื่องเล่นเอาเขาต้องรีบแก้ตัว พี่แค่ล้อเล่นเองนะ คิดว่าพูดจริง ถ้าจริงพริกจะได้บอกให้ว่าไปตามหาที่รัฐไหน น้ำทิพย์ก็ลูกคนรวยที่ชอบใช้เงินแก้ปัญหา พ่อของเธอส่งลูกไปต่างประเทศ รอจนให้เรื่องเงียบแล้วค่อยกลับมาเฉิดฉายเหมือนเดิม เธอกับปุณณวิชไม่ติดใจจะเอาเรื่อง ทั้งที่หลายคนก็บอกว่าตีงูไม่ควรตีให้หลังหัก แต่ควรตีให้ตายไปเลย พิชญาภัคไม่อยากเป็นเวรเป็นกรรมกับใคร และเธอหวังว่าการให้อภัยน้ำทิพย์ในครั้งนี้ จะส่งผลให้เธอคนนั้นคิดได้และปรับปรุงตัวเอง โดยไม่ได้คิดสักนิดว่าคนบางคน มันไม่ใช่จะปรับปรุงกันได้ง่ายๆ เพราะมันคือสันดานที่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ว่าแต่พริก รู้ได้ยังไงว่าเขาไปอยู่รัฐไหน แล้วมีอะไรที่พริกไม่รู้บ้างคะ กลายเป็นเธอที่ส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ให้สามีแทน ร้ายนะเรา ปุณณวิชบีบปลายจมูกของภรรยาเบาๆ พริกก็ต้องให้แน่ใจว่าไม่อยู่ที่เมืองไทยแล้วจริงๆสิคะ พี่มีพริกทั้งคน พี่คงไม่เหลือสายตาไว้มองใครอีกแล้วล่ะ ว่าได้หรอคะ ขนาดพี่ปุณบอกว่าแอบรักพริกมาตั้งหลายปี แต่ในระหว่างหลายปีนั้น พี่ปุณก็มีข่าวกับผู้หญิงไม่ซ้ำหน้า นี่ติดตามพี่ด้วยหรอ จะให้ไล่รายชื่อให้ฟังไหมคะว่ามีใครบ้าง เขารีบยกมือห้าม แต่พอพี่มีพริก พี่ก็ไม่เคยมีใครอีกเลยนะ เขาชูนิ้วก้อยขึ้นมา พี่สัญญา คนเป็นภรรยาปัดนิ้วเขาออก ไม่ต้องสัญญาหรอกค่ะ พริกกลัวว่าสักวันพี่ปุณจะทำผิดสัญญา พี่จะไม่มีวันทำผิดสัญญา ชีวิตจะมีพริกเป็นภรรยาคนเดียวเท่านั้น พี่สัญญาจริงๆ เขาจับมือบางขึ้นมาเกี่ยวก้อย พริกก็เหมือนกันนะ ปุณณวิชออดอ้อน พริกไม่เคยมีใครอยู่แล้ว พี่ปุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ สามีทำทีเป็นคิด ไม่ต้องคิดหรอกค่ะ ที่ผ่านมาพริกไม่เคยมีใคร ต่อไปก็เช่นกัน พริกจะมีพี่ปุณแค่คนเดียว ชื่นใจจริงๆเมียของพี่ ชายหนุ่มโอบไหล่บอบบางเข้าหา ก่อนจะบรรจงจูบเบาๆที่หน้าผากมน พริกน่ารักอย่างนี้ พี่จะไปรักใครได้อีก ก็ลองไปรักใครดูสิคะ พริกจะฆ่าตายทั้งคู่เลย โหดดีแท้ นี่เมียหรือแม่ หญิงสาวหน้าสลดลงเล็กน้อย เธอจับมือของสามีมาแนบแก้มตัวเองไว้ พริกไปหัดว่ายน้ำมาแล้ว พรุ่งนี้พริกขอใส่ชุดว่ายน้ำได้ไหมคะ เธอออดอ้อนหวังให้เขาอนุญาต ชีวิตเธอแห้งเหี่ยวไร้สีสันที่ต้องมานั่งดูชุดว่ายน้ำเป็น10ชุดแต่ไม่ได้ใส่ ทำไมตอนอยู่กับบิดาไม่เห็นท่านห้าม เหมือนเวลาที่อยู่กับเขาเลย เอาสิ คำตอบของเขาทำเอาเธอแปลกใจเป็นสองเท่า จริงเหรอคะ ชายหนุ่มพยักหน้ายืนยัน หมายถึงพริกจะใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ เขาพยักหน้าอีกครั้งให้เธอสบายใจ ไม่ได้ใส่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นนะคะ ปุณณวิชญ์หัวเราะร่วน แต่ก็ยังพยักหน้า นี่เขาจำกัดสิทธิ์ของภรรยาจนน่าสงสารได้ขนาดนี้เลยหรอ แต่คิดหรือว่าเธอจะอวดเนื้อหนังมังสาได้เพียงคนเดียว คอยดูตาเขาบ้างก็แล้วกัน